สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นเดียวกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะเช้านี้เวลานี้บางคนไปทำงานแล้วนะคะขอให้มีความสุขในการทำงานณเช้าวันใหม่นี้นะคะทุกคนค่ะวันนี้เราตั้งชื่อ random ว่านี่คือข้อความด่วนจากองค์พระพรหมนักพระพรหมนั่นเองนะคะท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะนี่คือบางทีความลับที่ท่านอยากจะบอกคุณอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณให้คุณได้เตรียมตัวได้ตื่นรู้ได้เข้าใจกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าไพ่นี้มีพลังงานมหาศาลนะคะต่อค่ะนะคะนอกจากนี้ท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณคะมาค่ะนะคะสิ่งที่ท่านอยากจะเอ่ยนามคุณทำไมท่านต้องส่งสารส่งสื่อนี้มาถึงคุณณตอนนี้เวลานี้เช้านี้ด้วยค่ะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนี่คืออะไรคะนี่คือสามดาบช่วงเวลานี้คุณรู้สึกอ่อมคุณรู้สึกยมปัญหาที่คลี่คลายไม่ออกไม่เป็นไรค่ะเตรียมตัวชะล้างปัญหาปัญหาเรื่องภายนอกภายในภายในบ้านภายในองค์กรก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณจะได้ถูกปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณทำตัวให้มีความสุขเข้าไว้นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณไปขอเรื่องความรัก หรือว่าให้ครอบครัวคุณมีความสุขใช่ไหมคะ The Lover คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งถึงเวลาที่คุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดอันตรายหมดเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราจะบอกเลยว่าคลิปนี้มีพลังงานมหาศาลแล้วคุณได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะคุณจะได้มีความสุขในชีวิตคุณจะได้กลับมามีครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้งหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บจะไม่มาเบียดเบียนคุณเลยนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกสิ่งที่คุณปรารถนานะคะพลังงานของท่านสื่อมาถึงคุณท่านมองเห็นแล้วล่ะค่ะว่าตัวคุณมีความอ่อมความยมตัดสินปัญหาไม่ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีนั่นเองนะคะพรที่คุณขอไว้กับพระองค์ท่านถ้าเป็นเรื่องงานคุณจะได้รับเรื่องงานก่อนถ้าเป็นเรื่องความรักคุณเวลาคุณไปขออย่าลืมนะคะคุณไปขอพระองค์ท่านถ้าใครยังไม่ไปขอท่านกำลังจะเปิดโอกาสให้คุณณเช้าวันนี้เวลาคุณไปขอให้คุณนะคะไปซื้อ ขนมโดนัทนะคะโดนัทดิบอ่าโดนัทอะไรก็ได้ไปถวายพระองค์ท่านแล้วขอหนึ่งข้อแล้วคุณจะได้ยิ่งเป็นวิปครีมยิ่งดีนะคะค่ะแล้วตอนนี้นะคะสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณท่านอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะสิ่งที่ควรคุณสิ่งที่คุณควรรับรู้ท่านอยากให้คุณรับรู้เรื่องอะไรคะตอนนี้เวลานี้ ขอบคุณค่ะ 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 ให้คุณโฟกัสที่ความสุขนะคะ ให้คุณโฟกัสที่ความสุข ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ อยู่กับตัวเองให้เป็น อยู่กับจิตใจตัวเอง ถ้าตรงไหนมีความสุข ให้เอาตัวเองไปอยู่ณจุดจุดนั้น อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ วันนี้ เช้านี้ คุณตื่นมา คุณรักตัวเอง กอดตัวเอง แม้ว่าตอนนี้คุณอยู่ในรถไฟฟ้าหรืออะไรก็ตามนะคะ ให้คุณยิ้มให้กับตัวเอง กอดตัวเอง บอกรักตัวเองอยู่ในใจก็ได้ ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้ ให้คุณบอกรักตัวเอง แล้วสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นชีวิตของคุณกำลังจะมีความสุข เก้าถ้วยคือจะก้าวแห่งความสุข เพื่อจะก้าวไปสู่สิบถ้วยนั่นเองนะคะ ท่านบอกว่าพลังงานของคุณดีแล้วนะคะ พลังงานของคุณเช้านี้ วันนี้ หรือถ้าคุณเข้ามาดูตอนไหน คุณเตรียมตัวรับความสุขให้กับชีวิต ชีวิตของคุณกำลังจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง นั่นเองค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ Five of Swords นี่คืออะไรคะ นี่คือห้าดาบ ห้าดาบมาเลยค่ะ ถ้าเป็นแม่หมอ แม่หมอจะไม่กลัวห้าดาบนะคะ เพราะห้าดาบคือเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดสำหรับแม่หมอนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไร การที่เราเจอห้าดาบ เราจะเจอ safe zone คุณเห็น safe zone ที่ดีที่สุดไหมคะ safe zone ที่ดีที่สุดคือครอบครัวของคุณ หรือพี่น้องหรือครอบครัวของคุณนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งเราจะได้เรียนรู้ว่าใครเข้ามาหาเราช่วงที่เราไม่มีเหลืออะไรเลย ไม่เหลือใครสักคนเลย นี่แหละค่ะ คือบทเรียนวิชา วิชาที่จะเป็นด็อกเตอร์ให้คุณก้าวไปสู่ผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิตนั่นเองนะคะ นี่คือถ้าห้าดาบแม่หมอเจอนะ แม่หมอจะขอบคุณ แต่ช่วงเวลาเจอมันไม่ขอบคุณไม่ได้ค่ะ มันมีแต่ร้องไห้นั่นเอง แต่เราก็ลุกขึ้นสู้ เมื่อเราลุกขึ้นสู้ เมื่อนั้นนะคะ องค์พระพรหมจะเข้ามาช่วยเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะลุกขึ้น คุณจะไม่นอน คุณจะไม่อ่อม คุณจะไม่ยม ยิ่งคุณอ่อม คุณยมมากเท่าไหร่สุขภาพร่างกาย คุณก็จะย่ำแย่ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นให้ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวสวยๆ แม้คุณจะอยู่ในบ้านก็ตาม ให้แต่งตัวเหมือนคุณกำลังจะไปเที่ยว แม้คุณจะทำงานบ้านก็ตาม นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเห็นไหมคะ นี่คือปก ถ้าคุณเป็นผู้หญิง The High Priestess คุณมีพลังงานอยู่ในตัว คุณมีหยินมีหยางในตัว บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณอ่อมคุณยมนะในเวลานี้ ให้บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันจะผ่านไป คุณใช้พลังงานที่ดีของคุณ คิดในสิ่งที่ดี คิดตอนที่คุณนะคะ จบปริญญาใหม่ๆ คิดตอนที่คุณอยู่กับลูกของคุณ คิดตอนที่คุณเกิดมาใหม่ๆ นั่นเองนะคะ คุณมีความสุขช่วงเวลาไหน ให้คิดช่วงเวลานั้นนะคะ แล้วคุณจะมีแต่ความสุข คุณคุณ balance พลังงานหยินหยางได้แล้ว และให้คุณอยู่กับตัวเอง ณปัจจุบันนี้ว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานะไหนนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขนะคะ ความผิดหวังเสียใจบางคนพ่ายแพ้กับความรักมา ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณมีเสน่ห์มากเหลือล้นนะคะ คนที่เหมาะสมกับเราจะอยู่คู่กับเรา แต่ถ้าคนไม่ใช่เขาจะเดินออกจากเราไป ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนชีวิต หรือว่าหุ้นส่วนที่เป็นหุ้นส่วนในด้านการงานก็ตามแต่คนที่ไม่ใช่เขาจะเดินออกจากเราไป เขาศีลไม่เสมอกันกับคุณนั่นเองให้คิดแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าคุณเจอบทบาทในชีวิตที่มาทำให้คุณต้องเจอรับบทหนัก เป็นนางเอกที่โอ้โห ยังกับดาวพระศุกร์ให้คุณรู้เลยว่าอีกไม่นานนะคะ คุณจะเจอดาวพฤหัสที่ส่องสว่างให้กับคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคนมันจบแล้วค่ะนะคะ ปัญหาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะให้คุณได้รู้เลยว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีคุณมีพลังงานที่ดี มาเลยห้าดาบเหรอนะคะ ฉันลุกขึ้นสู้ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจตราบใดที่คุณยังมีสองขา แม้จะเจอห้าดาบกับสิบดาบนะคะ คุณก็ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณยังมีโอกาส คุณยังมีสมอง คุณยังเดินได้ เพราะฉะนั้นโอกาสใหม่ๆอยู่ข้างหน้า อย่าโฟกัสที่ความอ่อมความยมที่คุณเป็นณขณะนี้ ให้โฟกัสว่าอีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่เดือน คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม ที่มีเวอร์ชั่นโคตรดี โคตรเจ๋งกว่าเดิม พูดกับตัวเองแบบนี้ สิบดาบมาเหรอ มาไหมคะ ฉันหาใหม่ได้ เงินฉันไม่มีเหรอ เงินฉันเหลือศูนย์บาทเหรอ ฉันหาใหม่ได้ พูดกับตัวเองแบบนี้ แล้วเงินนั้นก็จะเข้ามาหาคุณ เพราะเราเคยเจอแบบนี้แล้วนั่นเองนะคะ แล้วนี่คือ แล้วคุณก็จะผ่านไปได้ นะคะ นี่คือสิ่งที่เรามาบอกนะคะ นี่คือสิ่งองค์ที่พระพรหมมาบอก แล้วเราก็เคยเจอ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว แล้วคุณก็จะผ่านไปได้ ไม่ว่าจะเป็นความรัก หรือว่าสถานะอะไรของคุณที่คุณเจอณขณะนี้ องค์พระพรหมกำลังจะมาทดสอบชีวิตของคุณ คุณได้ผ่านบททดสอบที่แข็งแกร่งแล้วนั่นเอง นับจากนี้คุณเตรียมตัวรับความสุขในชีวิตได้เลยค่ะ เมื่อคุณเจอห้าดาบและสิบดาบไม่มีอะไรนะคะ จะมาหนักกว่านี้แล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วไง ถ้าคุณเรียนรู้ตัวเองอยู่กับตัวเองให้เป็น ไม่ว่าจะเป็นสถานะการงานหรือว่าสถานะครอบครัว ถ้าคุณเจอปัญหาหนักๆ ลุกขึ้นสู้ แล้วโฟกัสว่าอีกอนาคตข้างหน้า ดีที่เราเจอตอนนี้นะคะ มีหลายๆคนที่เขาเจอแล้วเขาหาทางออกไม่เจอเขาตั้งสติไม่ได้ เขาทำร้ายตัวเองก็มี แต่คุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าอะไร ตอนที่คุณเจอองค์พระพรหมนะคะ มาทดสอบนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จังหวะชีวิตที่คุณเจอนั่นแหละค่ะ ทำให้คุณโทษฟ้าโทษดิน แต่นับจากนี้ฟ้าดินประทานความสุขให้กับคุณแล้ว เพราะอะไรคะ เพราะคุณ balance ตัวเองได้แล้ว ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย นะคะ นี่คือ King of Cup คุณ balance เรื่องธุรกิจการงานของคุณที่มีปัญหาหรือเรื่องหรือเรื่องครอบครัวของคุณที่มีปัญหา นับจากนี้คุณจะไม่มีปัญหาแล้วค่ะ คุณเป็นคนเก่งมาก King of Cup คือคนที่ balance ชีวิตตัวเองได้ดีที่สุด แต่บางครั้งเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งคุณก็เคยเจอเหมือนกัน จุดที่มาพลิกชีวิตคุณ นับจากนี้นี่คือจุดพลิกชีวิตเพื่อให้คุณได้เติบโต เติบใหญ่เป็นมหาเศรษฐีนั่นเองนะคะ เป็นเจ้าสัวภพตนุของคุณคือเจ้าสัว นับจากนี้นะคะ สิ่งที่คุณผิดหวัง สิ่งที่คุณเสียใจ มันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ มีแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามา นี่คือบททดสอบขององค์พระพรหมที่มาสื่อสารกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เข้าใจจังหวะชีวิตนะคะ เหมือนชีวิตคุณก็เหมือนกระดานกระโดด มีขึ้นก็ต้องมีลง มีลงก็ต้องมีขึ้นจริงไหมคะ แล้วคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการเงิน นับจากนี้การเงินของคุณก็จะเข้ามาหาคุณ ท่านจะประทานโอกาสช่องทางทางด้านการเงิน ให้กับคุณแค่คุณเข้าใจตัวเอง รักตัวเองมากพอ ถ้าคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่ดื่มยาพิษแน่นอนค่ะนะคะ แล้วคุณก็รักเป็นคนที่รักตัวเอง แล้วเป็นคนที่สู้เมื่อจังหวะชีวิตเหวี่ยงความทุกข์ไหมคุณ คุณก็สู้กับความทุกข์ แล้วคุณก็พยายามได้หลุดพ้นออกจากความทุกข์นั้น ถ้าคุณอยากเป็นคนที่อยากจะหลุดพ้นเฉลียวฉลาดนะคะ ออกจากปัญหานะคะ ในโรคภัยไข้เจ็บที่คุณเป็นอยู่ ให้คุณไป ปล่อยปลาหมอ ชีวิตของคุณจะปราดเปรื่องเรืองปัญญา สุขภาพกาย สุขภาพใจคุณจะดีนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านมาบอกนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ จังหวะชีวิตเห็นไหมเราบอกแล้วว่านะคะ บทเรียนแห่งชีวิตของคุณบทเรียนครั้งนี้จะสอนให้คุณได้เรียนรู้วิชาชีวิต ได้รู้พื้นฐานนิสัยของคนหลายๆคน และเมื่อคุณได้เรียนรู้นิสัยของคนหลายๆคน และเรียนรู้นิสัยของตัวเองได้แล้วนะคะ และสิ่งที่คุณจะได้รับ The Wheel of Fortune โชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ คุณไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา แล้วองค์พระพรหมก็ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะประทานพรความสำเร็จให้กับคุณนั่นเองนะคะ โชคลาภเงินทองกำลังจะเป็นของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณไปขอพรไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์พระพรหมหรือองค์เทพองค์ไหนก็ตามแต่ท่านก็พร้อมที่จะยินดีส่งข้อความลับนี้ ส่งความสุขนี้มาถึงคุณนั่นเองนะคะ และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหลุดพ้นออกจากวิบากกรรมในครั้งนี้แล้วค่ะนะคะ นับจากที่คุณเข้ามาดูการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ชีวิตของของคุณกำลังจะได้รับอิสระ ได้รับการปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่โรคภัยไข้เจ็บสุขภาพร่างกาย หรือ นะคะ เพื่อนร่วมงานหรืออะไรที่มันเป็น toxic นับจากนี้ชีวิตคุณคุณจะไม่มีคำว่า toxic จะมีแต่ความสุขชีวิตของคุณได้ set zero แล้วค่ะ set zero กลับมามีความสุขอีกรอบหนึ่งคุณมีพลังงานที่ดียิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปราวปาฏิหาริย์นั่นเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายชีวิตกลับมา set zero อีกครั้งหนึ่ง set zero แบบมีความสุขแล้วตั้งต้นใหม่โอกาสใหม่ๆอยู่ข้างหน้าให้โฟกัสข้างหน้าอย่าโฟกัสระหว่างทางนั่นเองนะคะเป้าหมายอยู่ข้างหน้าเท่านั้นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนนะคะคุณได้เดินออกมาแล้วค่ะนับจากนี้เห็นไหมคะท่านบอกว่าถ้าตรงไหนมันทำให้คุณไม่มีความสุขให้คุณเดินออกมาแล้วไปหาความสุขให้กับตัวเองคุณได้เดินออกมาจากความทุกข์ความอ่อมความโยงปัญหาที่คุณไม่อยากรับทราบคุณก็ไม่ต้องรับทราบเท่านั้นเองค่ะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยให้เป็นจังหวะชีวิตและถ้าปัญหานั้นมันหนักหน่วงพูดว่าช่างแม่มันช่างแม่มันนั่นเองนะคะแต่คุณไม่ช่างแม่มันแล้วค่ะเพราะคุณหาทางออกให้กับตัวเองได้แล้วนั่นเองท่านกำเพาะดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนไปและเปลี่ยนในทางที่ดีตราบใดที่ดวงชะตาคุณไม่เปลี่ยนคุณจะไม่ได้เดินออกไปจากนะคะไปจากวิบากกรรมในครั้งนี้นั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณอยากได้พรวิเศษใช่ไหมนี่แหละค่ะเขาเรียกจังหวะชีวิตหกถ้วยความสุขครั้งใหม่เมื่อคุณเดินออกมาจากความทุกข์ความอ่อมความยมสิ่งที่คุณเป็นคุณบอกรักตัวเองนะตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณเข้ามาดูแม่หมอเมื่อไหร่ให้คุณรู้ว่านี่คือความลับที่องค์พระพรหมนะคะกำลังส่งถึงคุณพลังงานของคุณเชื่อมติดกับองค์พระพรหมให้คุณเคารพและศรัทธาเมื่อคุณสำเร็จแล้วให้คุณนะคะไม่ต้องไปถึงท่านก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณสำเร็จจริงๆให้คุณไปไหว้ท่านแล้วก็ซื้อโดนัทวิปครีมไปถวายท่านคุณอยากจะได้เงินแสนเงินล้านคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาแต่ขอเฉพาะตัวขอแค่หนึ่งข้อเท่านั้นนะคะเอาที่กำลังตัวเองไหวนี่คือความสุขนะคะความรักของคุณจะกลับมาในหนึ่งรอบอีกครั้งนะคะหรือถ้าคุณปรารถนาอยากได้อะไรให้คุณขอกับท่านหนึ่งปรารถนาแล้วคุณจะได้สำเร็จความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้งเมื่อคุณได้เข้าใจ นะคะนี่เขาเรียกว่าวัฏจักรของชีวิตของคุณนั่นเองนะคะกำลังเวียนมาอีกครั้งความสุขกำลังจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งความรักกำลังจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งห้าดาบสามดาบสิบครับสิบดาบนะคะเข้ามาเลยไม่กลัวเชิญพูดแบบนี้ค่ะแล้วไงต่อคะนี่คือสิ่งที่องค์พระพรหมกำลังจะมอบให้คุณและคุณต้องรู้สิ่งที่คุณจะต้องลงมือทำนั่นเองค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่คืออะไรคะ เราบอกแล้วค่ะ เมื่อมีเก้าดาบก็ต้องมีสิบดาบ เอ้ย เมื่อมีเก้านะคะ เมื่อมีเก้าถ้วย เมื่อมีเก้าถ้วยก็ต้องมีสิบถ้วย เพราะเก้าถ้วยและสิบถ้วยก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนั่นเองนะคะ นี่คือสิบถ้วย ครอบครัวนะคะ ครอบครัวของคุณจะอุดมสมบูรณ์ จะมั่งคั่งร่ำรวย แผ่ไพศาลนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุข ถ้าเป็นครอบครัวนี่ครอบครัวคุณมีความสุขอย่างเหลือล้น คุณได้เข้าใจตรรกะชีวิตของคุณแล้วนั่นเองนะคะ คุณได้เรียนรู้โลกนี้มากขึ้น คุณไม่ใช่แค่เรียนรู้นะคะ คุณสามารถถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้ด้วยนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณนั่นเองนะคะ และนับจากนี้นะคะ และนับจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรคะ ท่านได้ชี้นำ ท่านได้บอกแล้วว่าภายในไม่กี่วันนี้ สิ่งดีๆ ภายในสามวันนี้ ความสุขนะคะ จะกลับมาหาคุณอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี สิ่งที่คุณขอพรไว้ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับโอกาส ได้รับพรจากพระองค์ท่านแล้ว ณ ตอนนี้ภายในสามวันนี้นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้สาธุ สาธุ สาธุ เราพูด เราพูดโดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิด Temperance นะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาแต่ความสุขมาสู่คุณนั่นเองนะคะ นี่คือ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากพลังงานเดิมๆ เปลี่ยนแปลงมาจากนาจากพลังงานเดิมๆ เป็นพลังงานใหม่ๆ เป็นพลังงานที่มีแต่ความสดใส ที่มีแต่พลังงานออร่าในตัวคุณนะสิคะ เพราะอะไรคะ นี่คือนะคะ นี่คืออะไรคะ The Wheel of Fortune และนี่คือ Temperance การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจากพลังงานลบๆ เป็นพลังงาน Energy บวกบวกที่จะมอบให้คุณนั่นเองนะคะ นี่คือท่านจะมอบให้คุณ คุณเตรียมตัวเลยค่ะ บางคนอาจจะได้ย้ายสถานที่ทำงานยะบางคนอาจจะได้ย้ายความรู้สึกเดิมๆ อกหักหรือว่าปัญหาครอบครัวหรืออะไรก็ตาม สิ่งที่คุณเป็นอยู่ณขณะนี้ คุณเตรียมเปลี่ยนผ่าน เตรียมฉลองชัยให้กับตัวเองได้เลยค่ะ ไม่ฉลองชัยได้ไงคะ The Fool แล้วโชคลาภก็จะมีนะคะ การเปลี่ยนแปลงถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนแปลง แต่ยังไงคุณก็ได้เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ เพราะขึ้น The Wheel of Fortune และ Temperance นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ อันนี้คืออะไรคะ นี่คืออะไร นี่คืออะไรคะ การงานของคุณที่เคยมีอุปสรรคปัญหา หรือเกี่ยวกับบ้านของคุณ หรือเกี่ยวกับองค์กรของคุณ นับจากนี้นะคะ ให้คุณเตรียมตัวรับความสุข คุณจะได้รับความสุขเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ชื่อเสียงนะคะ การงานของคุณจะดังกังวาน และมันจะพุ่งทะยานไปแต่ข้างหน้า จะสวนกระแสกับเศรษฐกิจที่คุณเจออยู่ณขณะนี้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกกับคุณ นี่คือชื่อเสียงการงานของคุณจะสวนกระแส กับธุรกิจในประเทศไทยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นี่คือความสุขสิ่งที่คุณจะได้รับ คุณของาน คุณก็จะได้งาน คุณขอความรัก คุณก็จะได้ความความรัก คุณขอสุขภาพ คุณก็จะได้สุขภาพนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ทุกคน นี่ไงคะ เมื่อคุณเดินออกจากจุดที่อ่อม จุดที่ยม จุดที่มันทำให้คุณไม่มีอะไรดีเลย ในชีวิตนี้ คุณไม่น่าทำแบบนั้นเลย เมื่อคุณมีความสุข คุณจะหันกลับไปมองว่า ทำไมตอนนั้นฉันเป็นอย่างนั้น ฉันไม่น่าทำตัวแบบนั้นเลย อดีตมันแก้ไขไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เดินไปข้างหน้า เพราะคุณได้เดินออกมาไกลมากแล้ว นับจากนี้เป็นวันแห่งความสุขของคุณนะคะ เจตนาขององค์พระพรหมที่มาสื่อกับคุณณครั้งนี้ ท่านกำลังจะประทานประทานพรโชคลาภเงินทองให้คุณ นี่คืออะไรคะ นี่คือเก้าเหรียญนะคะ Knight of Pentacles เก้าเหรียญนี้คือความมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อที่จะก้าวไปสู่สิบเหรียญนั่นเองนะคะ ร่ำรวยแล้วเป็นเจ้าสัวแล้ว คุณจะทำมาค้าขายอะไรนะคะ นี่ค่ะ ค้าขายทางด้านการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จ แล้วเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ถ้าคนอยู่บ้านเฉยๆ คุณจะมีรายได้เข้ามา รายได้อาจจะเป็นรายได้ที่คุณปรารถนานั่นแหละค่ะ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด แต่มันจะมีรายได้เข้ามา และรายได้นั้นจะเป็นรายได้ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่มหึมานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกกับทุกคน สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ท่านกำลังชี้ช่องทางว่าเมื่อคุณเดินออกมาจากพลังงานที่ลบๆ จากสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณ สิ่งที่ใช่ของคุณอยู่ข้างหน้า อยู่ที่ปลายทาง ไม่ใช่อยู่ที่ระหว่างทาง หรือต้นทางนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Oh my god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  นะคะ นี่คือ นี่คือหนึ่งเหรียญ คุณไปขอโชคลาภท่านใช่ไหมคะ ถึงเวลาแล้ว นี่แหละค่ะ เขาถึงว่าถึงคิวคุณแล้วค่ะ ถึงคิวที่คุณจะได้รับพรจากพระองค์ท่านแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือหนึ่งเหรียญ ท่านกำลังจะประทานโชคลาภให้คุณ โชคลาภไม่ใช่ลาภแค่หนึ่งบาทสองบาท แต่เป็นเก้าเหรียญ เป็นเก้าล้าน เป็นเก้าแสน ลงท้ายด้วยเลขเก้านั่นเองค่ะทุกคนค่ะ และท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้มา คิวของคุณถึงแล้ว สิ่งที่คุณจะได้รับ สิ่งที่คุณปรารถนา ชื่อเสียงเงินทองกำลังจะมาเป็นของคุณ และท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ คิวของคุณมาถึงแล้ว ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ ให้ให้รู้เลยว่าคิวของคุณมาถึงแล้ว นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินี ราชินีถือถ้วยนะคะ Queen of Cup นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้เจอคนเนื้อคู่ แต่ถ้าเนื้อคู่ที่แท้จริงสำหรับคุณนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคนที่มีคู่แล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง และที่สำคัญคุณเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง คุณเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง คิงถือถ้วย ราชินีถือถ้วย เป็นคู่บุญคู่บารมี ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ไงคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ไงคะ ราชินีถือถ้วยและราชาถือถ้วย คุณจะได้เจอคู่กัน เป็นคู่สร้างคู่สม คู่บุญคู่บารมี ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ถ้าคุณไปขอเรื่องความรัก คุณจะได้เจอความรักเป็นรักที่แท้จริง เป็นรักที่ไม่ใช่รักปลอมๆ เป็นรักที่ไม่ใช่รักแค่ฉาบฉวย แต่จะเป็นคู่รักที่มั่นคง แต่ถ้าใครเป็นครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข ถ้าใครอยากมีเบบี คุณมีเบบีแน่นอนค่ะนะคะ คุณเหมาะสมที่จะเป็นมีคู่ได้แล้ว คุณเหมาะสมที่จะเจอผู้ชายดีๆได้แล้ว คุณเหมาะสมที่จะเจอลูกแม่ของลูกได้แล้วนั่นเองนะคะ สำหรับผู้ชายนะคะ ผู้หญิงคนนี้เพียบพร้อมทั้งกิริยามารยาท ถ้าคุณปรารถนานะคะ แต่ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เขาอาจจะมีผ่านการหย่าร้างมาแล้วนั่นเองนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะนะคะ จังหวะชีวิตของใครของมันนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วทุกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ธุรกิจการงาน สาธุ สาธุ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้นี่คือ The Emperor บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือบางคนจะมีคู่ชีวิตเป็นคนชาวต่างชาติ เป็นโอกาสใหม่ๆของคุณได้ขยายได้ขยายธุรกิจ แล้วก็ได้คู่ครองที่ดี บางคนได้กลับมาเป็นนักธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนผ่าน ธุรกิจการงานของคุณจะนำพาแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่คุณปรารถนา นับจากนี้คุณได้เรียนรู้เรื่องวิบากกรรมในชีวิตของคุณแล้ว จงจำวิบากกรรมในครั้งนั้น วิบากกรรมครั้งนี้กำลังจะหมดสิ้นในชีวิตคุณ ดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป ยิ่งถ้าคุณได้มาเห็นวันนี้ อาจจะเปลี่ยนไปภายใน สาม วัน หรือ สาม สัปดาห์ หรือ สิบ วันก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือ The Emperor ธุรกิจการงานความมั่งคั่งร่ำรวย คุณเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนที่เราบอกว่าคุณกำลังเปลี่ยนเห็นไหมคะ จาก ห้า ดาบกลายเป็น The Emperor ความมั่งคั่งร่ำรวย ความมีสติปัญญาไม่ได้ทำให้คุณจะต้องจน ความมีสติปัญญามีแต่ทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยและเป็นคนฉลาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้นะคะ ความสุขใดที่ท่านอยากจะบอกคุณอีกคะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้คุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงินมากขึ้น การเงินที่คุณปรารถนา ยิ่งคุณมีสมาธิมีจิตใจที่มุ่งมั่นจะพัฒนาตัวเอง พัฒนาศักยภาพ ท่านชอบคนทำมาหากินนะคะ องค์พระพรหมคุณเห็นไหมคะ คนจีนหลายๆคนทำไมเวลาคนจีนมาขอพรจากองค์พระพรหมเขาถึงสำเร็จ เพราะคนจีนเป็นคนที่ขอแล้วเขาลงมือทำ นี่แหละค่ะ ที่คนไทยไม่รู้บางคนนะคะ คนไทยไปขอองค์พระองค์ท่านใช่ไหมคะ ขอพรจากองค์พระพรหมแล้วไม่สำเร็จ เพราะไม่ได้ลงมือทำ แต่คนจีนเขามาขอสำเร็จทุกครั้งแล้วเขามาถวายช้างมาถวายขนมโดนัทวิปครีม เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาเขาขอพรแล้วเขาก็ลงมือทำ เมื่อเขาลงมือทำความสำเร็จก็บังเกิดขึ้นกับเขานั่นเองค่ะ นี่คือความสัตย์จริงที่ใครหลายๆคนไม่รู้ว่าทำไมคนจีนถึงมาขอแล้วประสบความสำเร็จ เพราะคนจีนเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรแล้วเขาขอแล้วเขาลงมือทำแบบจริงจังนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งท่านจะมอบให้คุณเมื่อคุณได้ลงมือทำโอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ คุณจะมองเห็นช่องทางทางด้านหาเงิน ที่ไม่ใช่แค่ช่องทางเดียวอีกต่อไป แม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้ แต่ท่านจะชี้ช่องทางให้คุณได้เจอโอกาสใหม่ๆ และเมื่อสำเร็จแล้วไปถวายขนม หรือว่าช่วงที่คุณไปขอนะคะ คุณไปขอครั้งเดียวตั้งจิตให้มั่นแล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาไม่เกินเจ็ดวันนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้การเงินของคุณจะสะพัด นับจากนี้จะมีเงินเข้า สาธุ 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 นับจากนี้นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านจะประทานให้คุณ นี่คืออะไรคะ การเงินของคุณนะคะ นี่คือ Knight of Knight of Pentacles และก็นี่คือ Page of Pentacles นั่นเอง การเงิน สาธุ สาธุ การเงินคุณจะลงทุนทำอะไร ไม่ว่าคุณจะนำเงินไปลงทุนอะไร คุณจะเห็นช่องทางในการเอาเงินไปลงทุนแบบเงินต่อเงิน หมายถึงว่าไปทำอะไรก็ได้ที่มันต่อยอดเป็นเงินเพิ่มมากขึ้น ดีกว่าเงินอยู่ในธนาคาร เดี๋ยวท่านจะชี้ช่องทางให้กับคุณ แต่ถ้าคุณปรารถนาอยากมีเงิน คุณก็ต้องลงมือทำงาน เพราะการงานของคุณกำลังมีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านจะชี้ ถ้าคุณปรารถนามีเงินก็ต้องมีงานจริงไหมคะ แล้วท่านจะชี้ช่องทางให้คุณได้พบเจอโอกาสหนทางใหม่ๆ ที่คุณจะมีเงินเข้าแบบทุกวัน อ่า เงินลาวเงินสกุลโน้นสกุลนี่ อย่างนี้ก็ได้ แต่ส่วนมากนะคะ ถ้าในออฟฟิศก็จะเป็นการเรื่องการเงินทุนหมุนเวียนนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณจะมีโชคมีลาภคุณปรารถนาสิ่งใดความเจริญรุ่งเรืองจะเข้ามาสู่คุณ นี่คืออะไรคะ The Empress คุณปรารถนาจะมีลูก คุณก็ไปขอเรื่องลูก คุณปรารถนาอยากมีแฟน คุณก็ไปขอเรื่องแฟนกับพระพรหมท่านประทานให้ทุกเรื่อง แต่คุณก่อนที่คุณจะไปขอพระองค์ท่าน คุณจะต้องเวลาอธิษฐานเราเน้นเลยนะคะ ขอพระพิฆเนศก่อนขอความสำเร็จนะคะ แล้วคุณจะได้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วที่สำคัญจะสำแดงฤทธิ์ให้คิวทองสำหรับคุณ แล้วคุณจะได้พบโอกาสใหม่ๆ การเงินคุณจะมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาทุกช่องทาง ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มั่งมีมั่งคั่ง สมบูรณ์แบบสำหรับคุณนั่นเองค่ะ วันนี้เช้าทุกคนทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทุกคนเรามือเราลืมมองเห็น ทุกคนอยู่ดีๆ สายตาเราก็ปิ๊งแบบ ทุกคนเหมือนท่านดลใจท่านบอกว่าอย่าพึ่งนะคะ ท่านบอกว่าอย่าพึ่ง คุณจะ สาธุสาธุนับจากนี้ชีวิตคุณครอบครัวคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้เจอคู่ที่มั่งคั่งร่ำรวย แต่ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วแต่งงานอยู่แล้ว นับจากนี้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยทุกคนสาธุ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 เราไม่เห็นสาธุนะคะ นี่คืออะไรคะหนึ่งเหรียญความมั่งคั่ง นี่คือ The Emperor นี่คือ The Emperor สาธุสาธุทุกคน แล้วก็นี่คือ The Lover ทุกคน ทุกคนนะคะ และนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดพรที่ดีที่สุดจากองค์พระพรหมที่มอบให้กับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ